มาลวก
บอกกันน้ำไม่กิน
ไปเฮ็ดซอยมันอยู่
เนื้อขาลัง เนื้อลวกพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วห่อตับ โอ้โห
กับกระเทียมหน้า
ไปทำโรงพยาบาล
โอเค กูอยากมันเผ็ดโพดลาบ
ร้านนั่นละ
พี่น้อง
ก้อย คิดว่าอยู่แล้ว
เผ็ด
ใส่หลายๆ
ตักใส่เลย ตักใส่ให้ข่อยเลย
เอาเลียดว่าใส่
เออบ่ได้ใส่ง่ายเด้ข่อยมาเทใส่ทั้งนอก ตักใส่ไป
ไปทำโรงพยาบาล โอเค กูอยากมันเผ็ดโพดลาบ
มันสิกินบ่ได้เนาะคันเผ็ดหลายเนาะ
พอแล้วเนาะ
ลาบหลายแต่พอ
ก็บ่ล่ะ
ลาบโลดลาบโลดว่องเอาให้อิ่มเอาให้พอเลยฮะ ลาบเลย เยอะๆจ้า
อันนั้นลวกบ่
แม่น ไม่ยันว่าอย่าขอเป็นคนขอไปลวกเด้อ
เดี๋ยวกูเข้าไปเฮียนกูดอกมันจังแกง
เงี้ยมึงกูมืด
เงือดว่าซั่นเฮียนมึง ก็กูบ่ได้ย้านดอกก็เฮียนกูมีแก๊ส
อันนี้ใส่บ่
ข่อยสิเฮ็ดเอาเองบ่ต้องมาจับ
เจ้าอย่าไปเฮ็ดมันสิเสียรสชาติเขา ตั้งแต่เจ้าปรุงแจ่วน่ะมันก็เสียรสชาติเขาเหล่านั้น
เฮาเบิ่งซื่อๆ เดี๋ยวแม่ครัวก็สิจัดเอง
คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเว้ยแนวมัน
แม่นอยู่
มันก็แม่นอยู่
ต้องรสจัดจักหน่อยเนาะนั่นเห็นบ่ซีม
เฮีย
กันน่ะซีมกันนะ
มันจาง
จางเผ็ด
ยายค่ำซีมท่าแม่ซีมแล้วบ่
นี่กวนน้ำปลา
มาแม่
แต่ว่า
นี่พูด
คันว่ามันที่พอรถที่ทางพุ่น
ซีมมาได้พี่น้อง
มาบินฟ้าก็บ่อึดได้ผู้ แต่ว่ามีกูมาต้องมีปลาไหลยักได้บ่ได้
ได้อยู่จ้ะไม่ต่อยยังได้อยู่จ้ะ
มันย่างไปแล้วคุณ เอาต้อยมาย้ายขันยาก
ไงไงบ่น้อยก็ต้อยเอาโลดแล้ว สุดยอด
มา มาซิมมาซิม
ตอนรถ
ขมดีเนาะ
เอาน้ำตาลมาใส่อีกเอาผงชูรสมาใส่อีกสุดยอดเลยเนี่ย
ป้าผมก็ใส่ไปทำบ่พ่อไปแหง
เอา เอา
นี่ก็เว้ย
เอาขึ้นไปแล้ว
จังไดจังว่าผมก็รถเอามา
ง่ายๆได้สิซื้อ
ตัวบักเขือนั่นล่ะ
พี่น้อง
ก้อย
ก้อยสดสดก้อยงัวสดสดๆพี่น้องป้าด
ว่าจะมาว่าน
ใส่ทั้งตับ
โอ้ยผ่อนว่ากินได้เนาะ
ก้อยใส่เนื้อ
ข่อยเอาอยู่นี่ได้ที่โต๊ะ
ใส่ตับ
เอามือเราใส่อีกแก้ว
ตับใส่ใส่ก้อยขมขม ป้าดพี่น้องสุดยอด
ลวกบ่เฮามาอันนี้คู่
ใส่กันนะซิมกันนะพี่น้อง
เอา แควดีๆ
เลยซิมกันนะ
สุดยอดว่ะ
คักขนาด
เอามา
กัดกินสิเลยบ่
คือผู้ซอย
ไฟมันเลย
หืม
อะไรอย่างเงี้ยหน่อยนี่
ไปใส่ซอยก็ได้ ใส่หมด
อื้อหือ
ให้เจ้ากินเขาก็กินแต่แซ่บเลยห่วยบ่ล่างบ่มันดีป้า
โอ้ยไปหลังนี้อยู่ต้นต้น
หลัง
ออกค่ะ
ถือต้น ต้นมาไหนตัดเราได้น้อยแห้ง
ฮะจุ เป็นไง
พรีเซนเตอร์
แซ่บอยู่
แซ่บ
ล้างมือก่อน
มากินพร้อมกันเด้อเสือมันยังแซ่บ
กินหลายๆคนมันจังแซ่บ
มาก
เอาอันใบบักนาวใส่ซะก่อนหมดยังหลี
ติ
นั่นเดี๋ยวยายเราซอยอย่างนี้
ใส่ใส่ไงแล้ว
เสร็จแล้ว
เอามาใส่เจ้าหน้าได้อัน
เสร็จแล้วเหรอ อันนี้ปลาทูลวกแห้งคักบ้านพี่น้องเอ้ย
เอาเลือดใส่ถุง
ว่างเอาให้ไปให้ไอ้เสือนะว่าง
เดี๋ยวเศร้าเด้อเอว
นี่ถุงเอาอันนี้ออก
โอ้ยสุดยอดเลยเด้อนี่ สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้มาเด้อมาเด้อ
ปลาที่ดู
เอาเดี๋ยวเขาพูดเอง
หาแล้วยังไม่เนื้อเต้นยุบๆอยู่เด้อนี่
สดสดสดหยังกับสดโพดสดโพดเนาะ
โพดสดโพด
โพดโพดอีหลีไป
ว้ายมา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 
เขาไปหอดเขากำลังสิเอาออกจากโค้งอยู่ อันนี้ไปซื้อมาจากโล่งเฉือดเลยพี่น้อง
ก้อยไม่ให้ใส่ก้อยใส่แบบเหนียวๆก็จะมูเจ้า
เอาไว้ให้เล่าเนี่ย
ก้อยเครื่องในขมๆโอ้ยจะมันเป็นตาเอาคักบัดนี้
ก้อยคมๆพี่ลวกพี่น้องพี่น้อง
220
โอ้โหโหโห
เอาเขามา
ใช้สอนเนาะ
ช้อนจ้ะ
มาเข้ามาเข้ามา
บัวเดี๋ยวนี้ว่าเนี่ยเอา
บ้านมีคนอยู่คนของเขาแต่สิเขาไปบางเฮามาเนาะ
แต่ว่าเขาตารางเคียงไหมเถ่า เขาตารางเคียงแล้ว
บางเฮามามีรถคันหนึ่งเขาไปเนาะ
เอาไปเหมือนก้อยเอาไปหาเจ้าไม่ได้
เออ
โอ้ยบ่มีบุญปากเนาะเขาเตียงเนาะ
เอาผักกาดฮีมาพี่แน่ลูก
อุ้ยเนื้อขาลั่งเนี่ย
ผู้ใด
คัก
คุณหมอง
เบิ่งเนี่ยเนื้อขาลัง
มาคักเชิญมาแม่
คักคักพี่น้องเบิ่งเนี่ย
กินเรื่องดิบต้องถูกกับเฮา
ต้มผักเอาอยู่บ่
เอาไว้หั่นละ
บ่เอาหัวมันดอกต้มผักมือนี่
เอานี่แก้วไปทั้งพุ่น
ใส่
เอ้ยมันบูดแล้วล่ะ
เอาแซ่บแซ่บ
ยื้อเด้อยื้อเอาเด้อ
อุ้ยจะเป็นแซ่บ
กับบ่มาเนาะ
เอา
คือบ่มาเนาะไอ้ลุงเนาะป้าดพี่น้องมื้อนี้
ที่กินไปก็หมดหลายแต่มันแซ่บกัน
สุดยอด
โอ้ยสุดยอดสุดยอดโอ้ย
เมนูเมนู
แซ่บใหญ่ๆมึงกันน่ะ
ลาบหาล้อมกันน่ะจะค้ำกันน่ะเป็นหยังคือบีออก
สุดยอดยอด
คักขนาดเนาะ
แก้วกับครับข้าวแก้ว
เฮ็ดแบบนี้อย่าไปบี
แหงยุบมาหาทางแม่แม่
เอานี่เบิ่งเฮาสิโอ้ย
มาใส่ทางกลางวิบเนี่ย
โอ้ยคือเอาลงผักจุ่มโอ้เพิ่นอยาก
อืม
พี่เส้นจักหน่อยเนาะเพิ่นอยากพี่เส้นของโอ้ยคือบ่เอาตอนนี้ใหญ่แน่เอาไม่ได้ไหมหยังสั่น
เอาตับมาใส่แน่
แหม่
เออเอาเออเฮ็ดเอาหน่อยเอาบาทเนาะ
เอาต้องเด้อพี่น้องเอ้ยพี่พันกันลุ่มอุ้มพี่
เอา
มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อ
พี่เส้น
มึงกันมึงกัน
ฟังเสียง
เด้อ
เป็นได
เป็นจังใด
สุดยอด
มีแนวคือน้องเสียบเนาะ
เป็นแซ่บค่ะ
คักอีหลีพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
คอยไหมเนื้อบ่ได้อัน
เรื่องมันหน่อย
เนาะคอยดี
เนี่ยขนาดลวกยังพลอยไหม
เนาะอ่ะเอาทางนี้ก็ได้
ตัวใดก็ได้
สุดยอดสุดยอด มาเด้อบักแอวมาเด้อ
แซ่บอีหลีขมดีครับเนาะ
ว่าเบิ่งใส่หน่อย
มามา
นี่แต่ว่าเอาใส่ดาบเปิดเปิดว่า
หืม
ใส่บ่ใส่ร้อนๆมือมาก
เอาบ่
ไฟดีจัง
บักเขียพันอยู่เฮียน
เอาบ่
บ่
บ่
คอยดีดีกว่า
เอาลวกกับพ่อยดีกันยังวะ
ใส่ ผักชีหอมเนี่ย
เลือกตัวไฟ
เอาใส่เราสมองผักชีหอม
เอาเฮากินเลย
ใส่นิดหน่อยนึงดอกบ่พอสิเป็นหยังย่อนดอกผักซี่หอมก็ได้น้อยหน่อย
มันสิหอมบ่นะน้ำแม่น้ำเจียแม่มันก็ได้
อืม
จะทำมัน
ถึงบ่ดอกคำเยอะดอกคำ
เนี่ย
แบบนี้แล้วยังใจ
ลูกกินเอาไห้เด้อ
เฮาต้องใหม่ๆจังซี่เนาะ
ยังไม่ไหม้จริงๆคือใจ
อืมแม่น
เอาเป็นได
แตะแตะอะไรนะ
เต้นหน่อยเอาเฮามันแจ๊บ่ได้หลาย
เนี่ยเขาจะขึ้นห้าง
สดหยังก็สดโพดสดโพเนาะ
เนื้อผมนี่พวกละ200เนื้อผม
แม่นบ่
ของแท้ทำอะไรก็สม
สมมาเนาะ
อยากกินข้าวบ่มีหมู่บ่
แต่ผมมาหมูมาเด้อ
มันแซ่บเลยบ่ไม่หมู
แม่นอยู่
ตัวเกียวห่างนี่
แม่นแล้วกินได้ไหม เผ็ดหลายบ่
กินปิ้งปลากันย่าง
เอาปลามาจุนี่ไงแก้ว
จูดน้ำปลาถึงมาสิแซ่บเนาะ
มันเผ็ดเนาะ
นี่แค่หน้ามันไหม
แค่หน้า
ใส่กันทั้งสามอย่างเหมือนกันนะ
เป็นตาแซ่บไว้นี่เนาะ
อ๋อลองมึงเอิ้นเป็นไดฝ่าตั้งงวนบ่บาด
สุดยอดเนาะ
มันทางมันทางเนี่ยมาเอียง
เจียวสะเพร่า
มามันเดี๋ยวตะเภา
กินได้อยู่บ่
ผักโบราณโบราณ
เขาว่ากันในแกนเบียร์ได้อยู่
บ่เบียร์บ่เบียร์
แม่นบ่
บ่เบื่อตรงนั้นก็บ่เบื่อนะแก
นี่หน่วยอ่อนมันเอาร่องมันเจียว
แซ่บแม่นบ่
เอ้ยคือบักทั่วผู้เฮา
อันนี้หมากมัน มันแจ่วคันภาษาไทยคันภาษาลาวเอิ้นมันแจ่วสะเพร่ามันภาษาลาวดอกภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่ามันแจ่วสะเพร่าตำฮงเนาะหอม